คุณรู้ไหมครับว่าอะไรคือ Abundance Power แล้วมันช่วยอะไรคุณได้บ้าง วันนี้นะครับเราจะมาพูดเรื่องที่สำคัญมากๆ และจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปได้ตลอดกาลนั่นคือ Abundance Power หรือพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ หลายๆ คนคงคิดว่าทำไมชีวิตไม่เป็นไปตามที่ฝันทำไมเงินทองถึงหายากจังทำไมความสัมพันธ์ถึงติดขัด นั่นอาจเป็นเพราะเรากำลังติดอยู่ในกับดักของความคิดแบบขาดแคลนโดยไม่รู้ตัว ในคอร์ส Abundance Power นะครับเราไม่ใช่แค่สอนให้คุณคิดบวกแบบธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เราจะพาคุณย้ายจากจุดที่ knowing being ไปสู่ having คือการมีนั่นเอง เราจะพาคุณลงลึกไปในหลักการทางวิทยาศาสตร์ และจิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลังการดึงดูด เทคนิคปฏิบัติที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ทันที เพื่อเปิดประตูสู่ความมั่งคั่งในทุกด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเงิน ความสัมพันธ์ สุขภาพ และความสุขทางใจ และที่สำคัญที่สุดคือคุณจะค้นพบพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณที่จะสามารถสร้างสรรค์ทุกสิ่งที่คุณต้องการ เราจะช่วยให้คุณเปลี่ยนกรอบความคิดจากข้อจำกัดให้กลายเป็นโอกาส สร้างวิถีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์และมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามา และใช้ชีวิตอย่างมีอิสระให้มีความสุขอย่างแท้จริง คอร์สนี้เหมาะสำหรับทุกคนที่พร้อมจะก้าวข้ามขีดจำกัดแบบเดิมๆ ถ้าคุณพร้อมจะปลดล็อก Abundance Power ในตัวคุณและดึงดูดทุกสิ่งที่คุณต้องการ อย่ารอช้าครับ รับจำนวนจำกัดพิเศษเพียง สามพันเก้าร้อย บาท ติดต่อสอบถามและสมัครได้ที่นี่ แล้วพบกันครับ